มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พาเมล่าเปิดใจ ไม่ได้พร้อมแต่งงานกับแห้วตั้งแต่แรก เรียกว่ายังคงมีงานในวงการอยู่ตลอดนะคะ สำหรับพาเมล่าบาวเดนล่าสุดนะคะมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มของแหม่มสุริวิภา กับการยึดหลักศึกษาธรรมะมานาน บอกว่าค่อยๆศึกษาธรรมแล้วก็สะสมบุญ จนมาถึงวัดถ้ำกระบอกมีแนวทางสอนเรื่องสัจจะเมื่อปฏิบัติแล้วลดละความทุกข์ได้จริงค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ก็คือนิสัยของตัวเราเอง ตัวเกิดทุกข์ ความขี้โกรธ ขี้โมโห ขี้อิจฉา ขี้ด่า เห็นคนอื่นก็อิจฉา คือความทุกข์ทั้งนั้นเลยค่ะ พาเมล่านะคะกล่าวถึงการตั้งสัจจะกับตัวเองว่าจะไม่มีคู่ตลอดชีวิตนี้ บอกว่าไม่อยากมีคู่คล้องกรรมอีกแล้ว โลกนี้เหมือนมหาวิทยาลัยใหญ่ หลักสูตรนี้เรียนจบแล้ว ทางโลกอาจจะมองว่าไม่ประสบความสำเร็จสอบตก แต่ว่าทางธรรมถือว่าสอบผ่านแล้วค่ะ หนูเองได้ทำ หนูได้เรียนรู้หมดแล้ว หนูจบแล้ว หนูไม่ต้องการอีกแล้วค่ะ การคล้องกรรมตรงนี้การมีคู่ก็ดีที่จะส่งเสริมกัน แต่ถ้าผิดหวังมันจะเป็นความทุกข์ ซึ่งเราเองปรารถนาที่จะออกจากทุกข์ เราปรารถนาที่จะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว อะไรที่เป็นทุกข์เราจึงเลี่ยงค่ะ ตัด ถ้าจะเข้ามาก็ขอเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรต่อกัน คู่คล้องกรรมก็อย่างพ่อแม่ลูก สามีภรรยาเป็นคู่คล้องกรรม คนที่ร่วมชะตาชีวิตเดียวกันก็คือ คู่คล้องกรรมค่ะ ถามว่าพี่แห้วเป็นคู่คล้องกรรมไหม พาเมล่าเองกล่าวว่าในช่วงชีวิตหนึ่ง เพราะเราเคยใช้ชีวิตด้วยกัน อะไรทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ได้ พาเมล่าเปิดเผยว่าอาจจะเป็นคลื่นความถี่มันจูนไม่ตรงกัน ตอนนั้นหนูอายุ 28 คลื่นมันรับกันไม่ได้ คนนึงเข้าใจอย่างนึง คนนึงเข้าใจอีกอย่างนึงค่ะ คนนึงพูดแบบนึง คนนึงเข้าใจไปอีกทางนึง เรียนรู้กันนานแค่ไหนก่อนที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน พาเมล่าตอบว่า 4 เดือนนะคะ ที่ตัดสินใจมาใช้ชีวิตเพราะว่าไม่ใช่การตัดสินใจของเราทั้งคู่จริงๆ แต่ว่ามันเป็นข่าวขึ้นมา ถามว่าพร้อมจะแต่งทั้งคู่ไหมก็ยังไม่พร้อมค่ะ พี่เขาน่าสงสารเนอะ แล้วตอนนั้นคุยกันยังไง พาเมล่ากล่าวว่าเราก็ถามพี่ว่าจะเอายังไงกันดี ไหนๆก็เป็นข่าวแล้ว ก็เลยตัดสินใจคบกัน ไม่ช้าไม่เร็วก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี เราใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน แต่งกัน 2,000 คู่ตอนนั้นนะคะ ไม่มีสินสอดอะไรเลย ไปร่วมงานแล้วก็แฮปปี้มากเลยค่ะ เราเรียนรู้กันน้อยเกินไปอาจจะมีความรักที่ไม่เพียงพอ ถ้าคนที่มีความรักให้กันมากจะเรียนรู้น้อยหรือว่ามากเขาก็จะให้อภัยกันนะคะ เขาจะปรับตัวเข้าหากันได้ตลอด แต่งงานกันมา 8 เดือนตัดสินใจ ยากแค่ไหนที่จะเลิก พาเมล่ากล่าวว่าไม่ใช่การตัดสินใจครั้งเดียว จริงๆมีการคุยกันกระทบกันมาตลอดนะคะ จนมีฟางเส้นสุดท้ายที่น้ำเองรู้สึกว่าคือคนที่อยู่ด้วยกับเราเขาไม่โอเค เขาไม่มีความสุขค่ะ เหมือนเราเองเป็นต้นเหตุให้เขาไม่มีความสุขหรือเปล่า ทะเลาะกันตลอด ถ้าอย่างนั้นหยุดเถอะ น้ำเองไม่พูดคำนี้บ่อย แต่พี่เขาจะรู้สึกไม่โอเค เขาจะพูดอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็สงสารเขาส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งมองว่าชีวิตของเราทำไมต้องมาทนอะไรแบบนี้ ถ้าพี่เขาไม่โอเคน้ำก็พร้อมจะหยุดค่ะ ต่างคนต่างไปเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ดีกว่า ทุกวันนี้เจอกันไหม พาเมล่ากล่าวว่าไม่เจอกันเลย พอเลิกกันไปก็ต่างคนต่างเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ จากตรงนั้นก็ได้เรียนรู้ชีวิตว่าไม่ได้สมหวังไปทุกเรื่อง อยู่ที่ผิดหวังแล้วเราเองเรียนรู้ตั้งรับยังไงมากกว่าค่ะ ก็เก็บไปเป็นบทเรียน ถือว่าเดินพลาด ไม่อยากให้พลาดอีก ระวังความสัมพันธ์ จะไม่กระทบกระทั่งใครอีก จะไม่ทำอะไรให้ใครเสียใจอีกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟีดโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ